ปีตา
ชิสตี้
ปีตา ดูสิว่าใครมาหานะ
มีใครมาด้วยเหรอ ใครล่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ปราเกีย
ปิตาบอกพี่ทีได้ไหมความจริงมันคืออะไรกันแน่นะฮะเธอกับคาราน่ะไปยุ่งกับเรื่องยาเสพติดพวกนั้นได้ยังไง
ปราเกีย เชอรินกำลัง นอกใจริชับแล้วมันก็
แล้วเจออะไรในกล้องวงจรปิดบ้างหรือเปล่านะฮะบอกพี่ทีสิ
เราไม่เจออะไรเลยเราพยายามแล้วแต่พวกนั้นบอกว่าไฟดับมันก็เลยไม่ได้บันทึกอะไรไว้เลย
แล้วไฟดับมันเกี่ยวข้องอะไรกับการบันทึกภาพของกล้องวงจรปิดกันเล่ามันสามารถดูได้ไม่ว่าจะที่มืดหรือว่าที่สว่างน่ะแล้วทุกผับน่ะเขาก็บังคับให้ติดกันหมดอยู่แล้วนะมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยให้ตายสิพี่จะต้องรีบไปเช็คก่อนนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่น่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่จะช่วยเหลือเธอเอง ขอให้เธอสบายใจได้ พี่จะไปเช็คก่อนนะอยู่นี่ก่อน
โอเค
นี่ปราเกีย ชิสตี้
ปิตา รู้ไหม ฉันรู้สึกดีมากที่มีพี่สาวแบบเธอสองคนนะฉันพูดจริงๆนะ ฉันรักเธอ
ฉันก็เหมือนกัน ชิสตี้
อะไรเหรอ
แม่ล่ะ
อยู่บ้านนะไม่มีอะไรหรอก
แม่น่าจะเป็นห่วงมาก แต่ว่าชิสตี้เธอมาอยู่นี่ทำไมกลับไปอยู่กับแม่ก่อนสิเดี๋ยวแม่เขาเป็นห่วงเธออีกคนด้วยนะเธอกลับไปเถอะนะ
แต่ว่าแม่น่ะมีป้าจันกีกับย่าแล้วนะไม่เป็นไร
ไปอยู่กับแม่เถอะนะแม่ต้องการเธอนะ ไปเถอะกลับไปก่อนฉันไม่ไปไหนหรอกฉันอยู่ที่นี่อยู่แล้วนี่นะเธอกลับไปเถอะนะ
โอเค ได้ ระวังตัวด้วยนะ บาย
บาย อุตส่าห์ ได้เจอกับพี่ปราเกียร์แล้วทั้งที แต่ดันมาเจอกัน ในสถานการณ์แบบนี้ อาบีจะคิดยังไงเนี่ยเราควรจะทำยังไง
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่า ห้องกล้องวงจรปิดอยู่ที่ไหนเหรอคะ
เออทางนั้นนะครับ
ทางนั้นเหรอคะ
ใช่ครับฝั่งนั้นเลย
ฝั่งนั้นเหรอขอบคุณค่ะ
แปลกจังเลยมีแต่คนถามหาห้องกล้องวงจรปิดนี่ก็มีคนมาถามอีกแล้วอะไรกันแน่เนี่ย
มีคนมาที่นี่ก่อนเราอย่างนั้นเหรอ แล้วเป็นใครกันล่ะที่มาก่อนเรา ถามให้รู้เรื่องดีกว่า อ๋อนี่ คุณคะคุณเดี๋ยวก่อน โอ้ยพวกเขาไปแล้วอ่ะโอ้ยไม่ทันจะได้ถามเลยมีคนอยากจะดูกล้องวงจรปิดด้วยอย่างนั้นเหรอ มันบังเอิญเกินไปหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่ามีคนเดียวที่รู้ว่าฉันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นั่นก็คือผู้หญิงคนนั้น โอ้ไม่นะ ฉันไม่น่าไปตัดขายายนั่นเลยน่ะ ป่านี้เนี่ยไก่คงตื่นหมดแล้วว่าฉันน่ะจะจัดการยายนั่นมันต้องรีบกลัวแล้วก็รีบมาทำอะไรแน่ๆไม่ แล้วถ้าเกิดว่ามันไปเตือนคนร้ายตัวจริงล่ะคนร้ายที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ มันจะยิ่งยากเข้าไปอีกนะสิ พระเจ้า ขอให้เรามีโอกาสตามหาตัวคนร้ายทีเถอะค่ะขอให้จับคนร้ายตัวจริงได้ด้วย
ท่านผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ปล่อยผมนะปล่อยผมงั้นเหรอคิดว่าฉันโง่เหรอฉันจะปล่อยแกไปทำไมฮะแกมันชั่วแกมันร้าย แกมันเลว บอกมาว่าแกทำงานให้ใคร บอกมาสิบอกมาบอกมา
อันนี้เดี๋ยวก่อนหยุดก่อน ทำอะไรของคุณเนี่ย คุณไปทำร้ายเขาทำไมน่ะคุณปล่อยเขาไปเถอะนะ แล้วคุณน่ะ
ปราเกียนี่
ใช่ฉันปราเกีย เธอคาราลูตานักคริกเก็ต
ตกลงรู้จักหรือเปล่าเนี่ย
ฉันจะถามเธอไปทำไมเล่า ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอคือใครรู้หรือเปล่าล่ะฉันน่ะรู้จักเธอดีเราน่ะเคยเจอกันมาก่อน แล้วนี่เขาเป็นใครน่ะเธอไปทำร้ายเขาทำไมกันเนี่ย
ฮะสุบัติ
ปล่อยเขาไปเถอะน่าถ้าทำร้ายเขานะ เธอจะต้องเข้าคุกอีก
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวก่อนเขาหนีไปแล้วไปจับเขาสิ
โอ้ ไอ้เลวเว้ยลุกขึ้น ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นสิ แกจะหนีทำไมฮะ บอกมาสิจะหนีทำไมกล้าดียังไงฮะอย่าทำร้ายผมเลยท่านผมไม่รู้เรื่อง
หมายความว่ายังไงฮะแกร่วมมือกับไอ้ชั่วที่ไหนที่เล่นยาฮะแกพูดออกมาเลย
บอกเรามาปากีกำลังถามแกอยู่ ตอบเธอไปสิบอกให้ตอบไง
นี่จะตอบไม่ตอบเนี่ย
นี่ มันกำลังจะสลบนี่อย่าแสดงละครนะตื่นสิ
โอ้นี่พระเจ้าโอ้นี่
เฮ้ยตื่นสิ ตื่นสิ
ไม่เป็นไรคารานไม่เป็นไรพาเขาไปแล้วเราไปวางแผนกัน
โอเค ทำไงดีปราเกีย เราพยายามแล้วนะ แต่ว่ายังไงดีล่ะ ทำไงต่อดี
นั่นทางนั้นน่ะ
นี่ใครเรียกมานะ คือ
นี่สวัสดีปรา
สวัสดีป้า
สวัสดีค่ะ
เกีย
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี มาตรงเวลามากเลยนะคะต้องขอบคุณมากนะคะที่มา นั่งก่อนค่ะนั่งก่อน แล้วเดี๋ยวฉันจะอธิบายแผนของฉันให้เข้าใจนะคะได้โปรดนั่งก่อนค่ะนั่งก่อน
โอเคจ้า
ได้จ้ะได้
โอเค
นี่ รู้จักพวกเขาเหรอ
เพื่อนฉันเองแหละ
โอ้โห <laughs> นี่ปราเกีย ลืมไปแล้วเหรอว่าเรามาทำอะไรกันไอ้นั่นน่ะมันหมดสติอยู่นะนี่นะสาวๆมาปาร์ตี้ได้ยังไงเนี่ย
จริงๆเลยนะเลิกพูดมากสักที เอาล่ะคารานเลิกสงสัยได้แล้วเธอถามฉันแล้วฉันก็จะตอบให้ผู้หญิงพวกนี้น่ะมาจากสมาคมสิทธิสตรีพวกเธอน่ะสู้เพื่อพลังผู้หญิงยังไงล่ะ
ดีเลย
ฟังนะปีตาน่ะเป็นน้องสาวแท้ๆของฉัน แล้วก็เป็นเพื่อนของเธอถ้าหากว่าฉันช่วยน้องสาวคนก็ต้องคิดว่าฉันเข้าข้างผู้หญิงพวกนี้แหละเป็นคนที่ทำงานเพื่อสิทธิของสตรีโดยตรงพวกเขาสามารถช่วยได้ง่ายกว่า เชื่อฉันสิ ฉันว่าแผนนี้เนี่ยมันเข้าท่ามากเลยนะ อ๋อนี่คารานแล้วไปดูซูบาฟทีสิ
เขาหมดสติอยู่นะ
ก็บอกให้ไปดูไงเล่าเถียงอยู่ได้
โอเค พระเจ้าใครเรียกพวกนั้นมานะริชับกับฉันเคยจัดการพวกมันมาก่อน
อันนี้ใจเย็นก่อนลองคิดดูดีๆสิว่าคนที่เคยเป็นศัตรูเธอน่ะ เขามาเข้าข้างเธอแบบนี้ มันก็ยิ่งเป็นไปตามแผนรีบไปดูซูบาฟได้แล้ว
คุณครับผมพร้อมแล้ว
ทุกคนอยู่ตรงนั้นค่ะเดี๋ยวฉันมานะคะ
โอเค ราเมศพร้อมนะ โอเคสวัสดีครับวันนี้เรามีข่าวด่วนพิเศษมาให้ทุกคนนะครับเราจะมาสัมภาษณ์ภรรยาของร็อกสตาร์อย่างอาบีเมรัตครับคุณปราเกียตอนนี้เธออยู่กับเราแล้วนะครับเธอจะมาสู้เพื่อน้องสาวของเธอครับเรามาคุยกับปราเกียกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เดี๋ยวฉันมานะคะ ช่วยเอาไมค์วางไว้บนโต๊ะให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวฉันจะได้แถลงข่าวทีเดียวค่ะ คาราน ฉันเรียกสื่อข่าวมาแค่ช่องเดียว แต่ว่านี่มากันหมดเลยน่ะ
ก็เพราะฉันนั่นแหละยิ่งเยอะก็ยิ่งดียิ่งมีข่าวมากก็ยิ่งดีคนจะได้รู้เราจะได้เปิดโปงความจริงกัน
โอ้ยก็จริงนะตั้งแต่อยู่กับปิตาเนี่ยเธอฉลาดขึ้นเยอะเลย ต้องขอโทษด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเพราะว่าคำขอของฉันมาที่นี่ เพื่อต้องการแถลงข่าวของน้องสาวฉันปิตาออโรล่าค่ะ
แม่คะป้าริชาบย่ามาเร็วมาดูทีวีเร็วเข้าสิ
มีอะไรฮะ
ข่าวสดทางทีวีค่ะนี่ดูสิ
น้องสาวฉันไม่มีความผิดเลยนะคะแล้วเธอไม่เคยทำผิดอะไรเลยค่ะฉันมาเพื่อพิสูจน์ความจริงให้กับน้องสาวฉัน
เฮ้ยนั่นภรรยาของอาบีนี่นะ
แม่คะนั่นปราเกียนี่คะพี่สาวของปิตาน่ะดูอะไรกันอยู่เหรอ
แม่คะดูสิ
มีอะไรครับ
นอกจากความจริงที่ปิตาไม่ได้ทำผิดแล้วยังมีอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยนะคะ
ใครเหรอครับ
เขาคนนั้น คาราลูตราค่ะ
แล้วคุณครับ คุณมีหลักฐานมาสนับสนุนไหมครับ
เรามีหลักฐานและพยานพร้อมเลยค่ะท่าน
กฤติกาเปิดเสียงหน่อยสิ
ได้
ฉันรู้ว่าคาราน่ะเป็นคนที่ดีมากเลยนะคะและปิตาเองก็พูดความจริงมาเสมอค่ะ เธอไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะ
เราไม่ยอมให้ปิตาโดนเอาเปรียบแน่นอน
อย่าคิดว่าผู้หญิงอย่างเราอ่อนแอสิ
ประเทศเราน่ะเคยชินกับการลงโทษผู้หญิงมากเกินไปแล้ว
ปีตาไม่ผิดนะเราจะให้ปีตาได้รับความยุติธรรมให้ได้
ปิตาน่ะบอกความจริงกับตำรวจแต่ไม่มีใครเชื่อเธอเลย
ความจริงก็คือความจริงยังไงปีตาก็ต้องออกจากคุกให้ได้และเธอเองก็ไม่ใช่คนผิดด้วย
วันนี้ทั้งประเทศจะต้องมาดูความจริงกันเราไม่ยอมให้ปิตาโดนลงโทษแน่ ไม่มีทางเราไม่ยอม
ใช่เราไม่ยอม
เราไม่ยอม
ปิตาน่ะไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะปล่อยเธอออกจากคุกเถอะค่ะ
ผมเป็นเพื่อนสนิทของเธอ
เชอรีนโทรศัพท์ดังน่ะ หายไปไหนมาเนี่ยฉันรอตั้งนานแล้วนะ ไปเทแชมเปญหรือยังไง
โอ้พระเจ้ามีอะไรกันนักหนาเนี่ยโทรมาไม่หยุดจริงๆเลยยายป้านี่นะ ป้าคาริน่าไม่อยากจะเชื่อเลย ตายยากจริงๆเลยนะคะ พอคิดถึงก็โทรมาเลย
เปิดทีวีสิ
มีอะไรเหรอคะ
คงจะรู้แล้วใช่ไหมว่าปิตาน่ะโดนจับเข้าคุกไปแล้วแต่ว่าสมาคมสิทธิสตรีน่ะกำลังช่วยเหลือปิตาออกมาจากคุก ตอนนี้พวกเขาประท้วงกันและออกทีวีอยู่
ข่าวทั้งหมดก็ทำข่าวคารานไปแล้วนี่นาพวกสิทธิสตรีมาจากไหนอีกใครไปบอก
พี่สาวของปิตาไง ปราเกียออโรล่า
มานี่ นั่งนี่ นั่งสิ
เขาชื่อซูบาฟค่ะ เขาเป็นผู้ดูแลห้องกล้องวงจรปิดของผับที่นี่แห่งนี้
ที่รัก ไอ้นี่มาทำงานให้ฉัน ฉันรู้จักมันไอ้คนนี้
นี่จะไปไหนนั่งก่อนสิ
เอาละค่ะ ถามเขาได้เลย ถามเขาเลยค่ะว่าตำรวจน่ะไปขอดูกล้องวงจรปิดที่ผับแห่งนี้หรือเปล่า
พูดมา
ใช่ค่ะ ถามเลยค่ะ
ผมจะอธิบายให้นะครับ มีคนยัดยาใส่ผม มันเป็นสาเหตุที่ตำรวจจับผม แต่ว่าปีตาสารภาพผิดแทนผม ที่จริงตำรวจควรจะสืบคดีให้ดี พวกนั้นควรจะเช็คกล้องวงจรปิดก่อนใช่ไหม
ว่าแล้วผมว่าแล้ว
คุณคาราลูตราครับ เราทำการสืบสวนแล้ว กล้องวงจรปิด ภาพวิดีโอมันหายไปเพราะว่าไฟดับ
มันก็เป็นแค่ข้ออ้างนะคะ มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ทั้งผับน่ะไฟติดสว่างหมดเลยนะคะ แล้วงานปาร์ตี้นี้น่ะก็ดำเนินไปได้โดยไม่มีปัญหาอะไร แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับกล้องวงจรปิดได้ยังไงกันล่ะคะ ไฟดับแค่จุดจุดเดียว แต่ทำไมกล้องภาพวงจรปิดมันถึงหายไปได้ทั้งงานล่ะคะ
เราไม่ยอมให้ปิตารับผิดแทนความเลินเล่อของตำรวจแน่นอน เราจะบอกตำรวจให้สืบสวนคดีนี้ใหม่ เราจะต้องทำให้ซูบาสนะ โดนลงโทษให้ได้
นี่ให้ตายใช่จริงๆด้วยนั่นคนของฉัน
เราจะทำยังไงดีปุณณูวางแผนดูสิถ้าไม่อย่างนั้นเราตายแน่เลย
พ่อ เราทุกคนรู้ดีว่าคารานจะออกมาอีกไม่นานแต่ปีตาทำอะไรขนาดนั้นเพื่อช่วยคารานเนี่ย เธอยอมรับผิดแทนเพื่อช่วยให้คารานรักษาอาชีพของตัวเองเอาไว้ ผมภูมิใจในตัวเธอมาก
คารีน่า เธอควรเลิกคิดร้ายกับปิตาได้แล้วนะ
ปราเกีย พยายามจะช่วยน้องสาวตัวเอง แล้วดูเราสิ เรากลับช่วยคารานไม่ได้ ผมเศร้าจริงๆ
ตำรวจมาถึงแล้ว
ไม่นะ
คุณตำรวจคะเขาคือคนร้ายค่ะจับเขาเลยค่ะ
ค่ะคุณตำรวจ เขาชื่อซูบาฟค่ะ เขาร่วมมือกับคนร้ายในคดีนี้นะคะ ได้โปรดละค่ะ ช่วยสืบหาความจริงและช่วยเหลือน้องสาวฉันด้วย
เรายอมรับนะคะว่าคราวนี้เราเลินเล่อเกินไปแต่ทางเราสัญญาว่าจะแก้ไขปัญหานี้ให้ค่ะ
ทำผิดขนาดนี้ได้ยังไงตำรวจต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนสิทำไมไม่ระวังเลยล่ะ คดีใหญ่แบบนี้นะ
นี่
ทำไมไม่ยอมระวังกันเลย
นี่บอกหน่อยสิตำรวจหญิงสามารถจับผู้ชายได้ไหมแล้วคือกฎหมายกล่าวว่าไง
อะไร นี่ช่างมันเถอะนะ เธอไม่ใช่ตำรวจนะ เธอน่ะแสดงละครเป็นตำรวจต่างหากเล่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะเพื่อนฉันเอง
โอ้โห
เพื่อนฉันน่ะ เสี่ยงมากเลยนะที่แสดงละครเป็นตำรวจแบบนี้น่ะเธอน่ะทำเพื่อช่วยพวกเรา นี่แต่ดูสิ พวกนักข่าวน่ะกลัวกันทั้งนั้นเลย เราต้องทำให้สุบับกลัวเพื่อบีบคั้นให้เขาพูดความจริงออกมายังไงล่ะ
เยี่ยมเลย
เราต้องโดนเปิดโปงแน่เลย สุบัสอาจจะพูดความจริงออกมาก็ได้นะ
ที่รัก ฉันว่าเราจบแน่เลย เราโดนเปิดโปงเราต้องหนีออกนอกประเทศนี้แล้ว
อะไรนะ
ไอ้สุบัสมาโทรมาน่ะ
เร็วเข้า
เดี๋ยวเปิดลำโพงนะ ว่ามา
ฮัลโหลผมกำลังลำบากแล้วผมโกหกไม่ได้แล้วผมไม่อยากได้เงินคุณแล้ว ช่วยทำให้ผมพ้นจากเรื่องนี้ทีไม่งั้นผมบอกความจริงกับตำรวจแน่ปีตาจะโดนปล่อยจากคุกและคุณต้องลำบากอย่างแน่นอนคุณต้องช่วยผมเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้บ้าเฮ้ยนี่ จำเอาไว้เลยนะถ้าแกพาดพิงมาถึงฉันฉันจะฆ่าแกจะฆ่าแกให้ตายเลยเข้าใจไหม
พอได้แล้วผมไม่ทนคำขู่ของคุณแล้ว ผมจะไปสารภาพความจริง
เดี๋ยวฉันขอโทษนะขอฉันคิดแผนก่อนฉันสัญญาฉันจะช่วยแกฉันจะช่วยแกแน่นอน นี่ฟังนะสุบัส ตอนนี้ก็แต่งเรื่องไปก่อนสิ บอกตำรวจว่าแกมีภาพสำรอง
ผมไม่มีภาพสำรองผมมีอยู่แค่ก๊อปปี้เดียวที่ให้คุณไป ผมไม่มีภาพอื่นแล้ว
นี่พระเจ้าโถเฮ้ย ฉันรู้แล้วแต่ว่าแกต้องโกหกตำรวจนะว่าแกมีภาพสำรองแล้วที่เหลือเนี่ยฉันจะจัดการโอเคนะขอเวลา10 นาทีเดี๋ยวฉันจะหาทางออก โอเคนะ
ลุกขึ้นมา มานี่ โชว์หน้าให้ทุกคนเห็นหน่อยสิฮะอับอายหรือไง มาออกมาออกไปสิมานี่จะซ่อนทำไมเล่าบอกความจริงไปบอกไปสิโอเค ผมยอมรับว่าผมมีภาพวงจรปิดสำรองที่บ้านขอเวลาผม10 นาทีผมจะให้คนเอามาให้
10 นาทีอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ ภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่บ้านเธอสินะเราจะไปที่บ้านเธอกันเพื่อไปดูภาพนั้น
ไม่เชื่อผมนะเดี๋ยวผมจะเอามาให้
แล้วทำไมเราต้องเชื่อคุณด้วยล่ะ คุณตำรวจคะจับเขาเลยค่ะ
ไปเลย
สืบสวนหาความจริงจับเขาเข้าคุกไปเลยค่ะคุณตำรวจ
มานี่เลย มานี่
ไป
จับเลยค่ะ
นี่เฮ้ยเฮ้ยปล่อยผมนะ
ไปเข้าคุก
เธอมีแผนอะไร?
เราจะไปที่นั่น แล้วเราจะเอาภาพวิดีโอจริงให้กับพวกมัน
บ้าไปแล้วหรือไง
คิดว่าฉันโง่หรือยังไงเล่าไม่ใช่ถ้าจะไม่เอาภาพจริงให้มันหรอกนะ ถ้าจะเอาไปตัดต่อวิดีโอก่อน แล้วก็เอาวิดีโอปลอมให้มัน
ยังไง
ฉันจะเอาคนตายตัดต่อไส้แทนตัวเองคนที่เอายาไปยัดให้กับคารานไงเล่าจะไม่มีทางถูกพบแน่ตัวฉันเนี่ยจะต้องปลอดภัย ฉันจะเป็นฮีโร่ของงานนี้ด้วย เข้าใจนะ และเพราะวิดีโอนี้ปีตาก็จะโดนปล่อยตัวเรื่องทุกอย่างมันจะคลี่คลาย และต่อจากนี้ก็จะไม่มีใคร สงสัยพวกเราอีกแล้วใช่ไหมล่ะที่รัก
แต่ จะทำไปเพื่ออะไร เราต้องกลับมาเริ่มใหม่อีกแล้วนะสิ
ก็ตอนนี้เราต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนสิบางที ในสงครามเนี่ยเราก็ต้องรู้จักถอยบ้างเราจะได้จัดการกับพวกมันที่หลังตอนนี้ต้องทำตามแผนทำตามแผนก่อนนะโอเค
นี่ ฟังก่อนสินาฬิกาที่เธอใส่นะเอามันไปทิ้งซะ เอาแล้วก็อย่าลืมทิ้งมันล่ะ อย่าให้โดนสาวสืบมาถึงตัวเราได้นะเข้าใจไหม
ดีมากเลยที่รักฉันภูมิใจในตัวเธอ ที่รักไม่ต้องห่วงอะไรนะฉันจะอยู่ข้างเธอฉันจะจัดการทุกอย่างเลย